Auto manual แล้วก็ ย้อนกลับมาเวลาไม่มีแดด อันนี้บิด เป็น auto หรือ manual แล้วก็มาบิดตรงนี้แล้วเหนือใต้ก็ให้มันไปทางเหนือ สมมติถ้าไป
คือเราเราจะเราจะขับเองด้วยมือก็ได้ขับ manual ก็ได้
ทาง ใช่ครับ อันนี้ทางใต้ อันนี้ถ้าให้ไปทางออกก็บิดมาทางนี้
อ่า
ให้ไปทางตะวันตกก็บิดมาทางนี้ครับ
แล้วสวิตช์แสงเนี่ยเอาไว้คุม
เวลาถึงตะวันตกเสร็จแล้วปุ๊บเวลาแดดหมด
ค่ำแล้ว
หรือว่าฝนตกครึ้มๆเนี่ย ให้มันกลับมา standby ที่ตัว T
อ๋อให้มันตั้งไว้เลย
ครับ ป้องกันแรงลมอะไรพวกนี้
อ๋อ นี่คือไฟภายใน
เป็น
แล้ว
รีเลย์สิบสองโวลต์หมดเลยครับ
อืม
เพราะถ้าเสียก็ถอดเปลี่ยนเลยง่ายๆ ถอดใส่
แล้วในโอดปิดก็อยู่ในนี้เลยจัดอยู่ในนี้เลยนะ
ไดโอดก็ ใส่ไว้
ล็อกไว้ในนี้เลย
ข้างในตรงขาสล็อต
อันนี้ไปเข้า limit switch
ครับ
แล้ว limit switch มียัง
มีแล้วครับเดี๋ยว
เนี่ยมีเยอะอยู่นะที่ไปรื้อมานะ
อ๋อ
เราไปทำวัดเอาไปได้เลย อันนี้จะไปติดไหนเนี่ย
ที่บึงกาฬเนี่ยแหละ
ครูครูบาศรีนะ
ครับ
อ๋อโอเคเลย